สวัสดีค่ะ เรียนท่านคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงาน เพื่อขอเลื่อนวิทยาฐานะครูชำนาญการ ดิฉันนางสาวจันทิมาพรฟักสุข ตำแหน่งครูไม่มีวิทยาฐานะ โรงเรียนฉะเชิงเทราปัญญานุกูล จังหวัดฉะเชิงเทราสังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ดิฉันได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/1 ประจำปีการศึกษา 2566 ซึ่งมีนักเรียนในความรับผิดชอบ เป็นนักเรียนที่มีความบกพร่องทางด้านสติปัญญาและออทิสติกจำนวน 11 คน โดยแยกประเภทความพิการได้แก่ นักเรียนที่มีความบกพร่องทางด้านสติปัญญาจำนวน 8 คน นักเรียนออทิสติกจำนวน 3 คน โดยหลักสูตรที่โรงเรียนฉะเชิงเทราปัญญานุกูลใช้เป็นหลักสูตรสถานศึกษาในรูปแบบของการบูรณาการ 8 กลุ่มสาระ ได้แก่กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม สุขศึกษา พละศึกษา ศิลปะ การงานอาชีพ ภาษาต่างประเทศ ในระดับชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ 6/1 ได้จัดการเรียนการสอนในรูปแบบของการจัดการเรียนรู้ตามแนววอลดอร์ฟหรือการจัดการเรียนการสอนเพื่อการเยียวยา ดิฉันได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาหลักสูตรให้มีความสอดคล้องต้องการจำเป็นสำหรับนักเรียนท้องถิ่น โดยมีการปรับเนื้อหาให้มีความเหมาะสม สามารถลงสู่การปฏิบัติได้จริง ในคลิปวิดีโอการจัดการเรียนการสอนนี้ ดิฉันจะมานำเสนอถึงสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนการสอน กลุ่มการงานอาชีพ เรื่องอุปกรณ์ในการซักผ้า ให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/1 ดิฉันมีแนวคิดว่าการซักผ้ามีความจำเป็นกับการดำเนินชีวิตประจำวันของทุกคนของนักเรียนที่อยู่ประจำ นักเรียนสามารถได้ฝึกปฏิบัติได้จริงเป็นประจำทุกวันในการคัดแยกเสื้อผ้า ซึ่งเป็นรูปธรรมสามารถนำมาบูรณาการในการจัดการเรียนการสอนตามกลุ่มสาระอื่นได้ ในการจัดการเรียนการสอน ดิฉันเน้นให้ความสำคัญกับตัวนักเรียนในการพัฒนาศักยภาพของแต่ละบุคคล ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องอุปกรณ์ในการซักผ้า เป็นการส่งเสริมให้นักเรียนสามารถช่วยเหลือตนเองได้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน ลดการเป็นภาระของสังคมและผู้อื่น จากการกำหนดแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล หรือ IEP สำหรับนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษ ดิฉันได้มีการวางแผนร่วมกับผู้ปกครองของนักเรียน โดยระบุไว้ในกลุ่มเป้าหมายระยะยาว 1 ปี นักเรียนสามารถเรียนรู้เกี่ยวกับการงานอาชีพ เกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์ในการซักผ้า จากนั้นจึงวางแผนการสอนเฉพาะบุคคล หรือ IIP โดยเน้นจุดประสงค์เชิงพฤติกรรมคือ 1. เมื่อครูกำหนดสถานการณ์ให้นักเรียน นักเรียนสามารถแยกเสื้อผ้า ตามขั้นตอนที่ครูสาธิตให้ดูด้วยตนเอง ผ่านตามเกณฑ์ที่กำหนดได้ 2. เมื่อกำหนดให้นักเรียนเรียนรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์ในการซักผ้า นักเรียนสามารถตอบคำถาม และมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม ได้ถูกต้องตามเกณฑ์ที่กำหนด การจัดกิจกรรมการเรียนรู้นั้น ดิฉันนำสื่อและนวัตกรรม ที่มีการส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ได้ตนเอง โดยให้ได้เรียนรู้จากสื่อของจริง สื่ออุปกรณ์ได้แก่ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต เพื่อนักเรียนจะสามารถสืบค้นข้อมูล และศึกษาค้นคว้าได้ด้วยตนเอง ดิฉันยังมีเทคนิคการสอนในรูปแบบของ Active Learning โดยมีการสร้างบรรยากาศในชั้นเรียนให้มีความเหมาะสมกับนักเรียนที่เป็นนักเรียนเด็กเล็ก ผลจากการปฏิบัติกิจกรรมการเรียนการสอนในชั้นเรียน ดิฉันพบว่านักเรียนที่อยู่ในความรับผิดชอบของดิฉัน ให้ความร่วมมือในการจัดการเรียนการสอนเป็นอย่างดี มีความตั้งใจในการทำกิจกรรมที่ดิฉันได้รับมอบหมายเช่น แบบฝึกหัด กิจกรรมกลุ่ม กิจกรรมเคลื่อนไหว จึงส่งผลให้นักเรียนทุกคนผ่านตามเกณฑ์และตามจุดประสงค์การเรียนรู้ในชั่วโมงการเรียนนั้น และนักเรียนทุกคนก็ยังสามารถนำเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของตนเองได้จริง สามารถนำเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันที่อยู่ในโรงเรียนประจำได้อีก ลดการเป็นภาระของสังคม และก็ยังช่วยเหลือตนเองให้เกิดการเรียนรู้ได้สูงสุด ในฐานะที่ดิฉันเป็นครูการศึกษาพิเศษนั้น ดิฉันมีความภาคภูมิใจ มีความตั้งใจ และมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ ให้มีความรู้ ความเหมาะสม และส่งเสริมให้ตัวเองได้รับการเข้าอบรม ไม่ว่าในเรื่องของความรู้ต่างๆ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวเองและนักเรียน เพื่อนำความรู้ที่ได้นั้น มาใช้และปรับปรุงในการจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษของดิฉัน ดิฉันจึงขอขอบพระคุณ ท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ได้รับฟังและรับชมวิดีโอที่ฉันนำเสนอในครั้งนี้ ถึงสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจ ดิฉันก็ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการไว้ในณโอกาสนี้ด้วยค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ